หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน เรื่องกลางวัน ห้องเตรียมอนุบาลดอกคูณยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้มาพบกับคุณครูเล็กนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกัน
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้มาพบกับคุณครูเล็กอีกเช่นเคยค่ะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้กลางวันและกลางคืน ในวันนี้คุณครูเล็กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลากลางวันกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปพบกับกิจกรรมแรกของเรากันเลย คือกิจกรรมเช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรง ไหนใครพร้อมที่จะเคลื่อนไหวจังหวะกันแล้วพาเด็กๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว ให้เด็กๆฟังเสียงเคาะจังหวะดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาปฏิบัติกันเลย
เนี่ยมีคัดมีอะไรไหม
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยให้เด็กๆใช้มือประสานกัน แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะค่ะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และโยกไปด้านซ้าย นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โยกมาด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือแนบลำตัวค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมากค่ะ
มาถึงกิจกรรมที่สองของวันนี้ค่ะ คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปชมนิทาน เรื่องเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ไหนใครพร้อมที่จะชมนิทานแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
กลางวันกลางคืนมาฝากเด็กๆค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันเด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียน
หลังจากที่เด็กๆได้ชมนิทานเวลากลางวันและเวลากลางคืนแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าดวงอาทิตย์ ขึ้นและตกทางทิศใด คุณครูเองก็อยากทราบเช่นกันค่ะ และคุณครูเองก็อยากทราบว่าในเวลากลางวันเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง คุณครูจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ เรามารู้จักศัพท์น่ารู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ คำศัพท์น่ารู้ในวันนี้มีคำว่า กลางวัน แสงแดด และดวงอาทิตย์ค่ะ
ในช่วงเวลากลางวันคือตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า จนถึงดวงอาทิตย์ตกในตอนเย็น เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ คน พืช และสัตว์ ตื่นขึ้นทำงานและทำกิจกรรมต่างๆ กินอาหาร ตากผ้าในตอนกลางวัน เพราะมีแสงแดดนั่นเองค่ะ เด็กๆจึงรู้ได้ว่า เรา ควรที่จะทำกิจกรรมในตอนไหนและเห็นอะไรได้ชัดเจนกว่ากัน เช่นคุณครูนะคะ
และมาถึงกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเอง คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆบริหารกล้ามเนื้อมืออีกเช่นเคยค่ะ คือการปั้นดินน้ำมันนะคะ การปั้นดินน้ำมันจุดประสงค์คือจะพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ดินน้ำมัน แผ่นรองปั้น เมื่อเด็กๆปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้วอย่าลืม เก็บของให้เข้าที่ และอย่าลืมที่สำคัญล้างมือนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูป หรืออัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ